กันใจกลุ่มรายใหญ่เลยนะท่านก็ได้ฟัง
แล้วก็ รับฟัง
พลเอกชัยณรงค์ แกล้วกล้า ประธานที่เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวตามโครงการ จากมูลนิธิ พลตำรวจเอก เภา สารสินตามกรุณากล่าวให้ว่าพร้อมมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับ หัวหน้าสำนักงานสำนัก
ขอขอบคุณทาง อำเภอเมืองน่านหรือปลัดอำเภอที่มาเป็นผู้แทน ที่
ผ่านศึก ในเขตจังหวัดน่านที่อยู่ในความดูแลของสำนัก
อาจจะมีเป็นชั้นสามโดยเฉพาะ ที่เป็นข้าราชการประจำการทหารทางการ จังหวัดน่านและคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ของทางราชการที่มาร่วม และสื่อมวลชน สุขภาพดีตลอดปีนี้และปีหน้าที่มาถึงและโชคดีประสบความสำเร็จตลอดไปครับขอบคุณมากครับ ไม่ไม่มอบหรอกครับ ว่าแล้วไปเยอะแล้วโอเคโอเค ให้ไปเยอะแล้วนะโอเค โอเค บางส่วนก็ไปเสริมให้ค่อยครบก็ได้นะ ไปเอามาอย่างนั้นครับนายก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 ครับ
ขออนุญาตครับ หนึ่งสอง รูปครับ
เนี่ยนี่นะเนี่ย นะ รับแทนเลยเดี๋ยวรับทีหลังรับแทน
ครับ
รับแทนทีหลัง รับแทนก็มารับทีหลัง
ขอครับผมรับทีหลังครับ เอาเอารับส่วนตัวไปก่อนครับนั่งนั่งไว้ก่อนครับเดี๋ยวนายได้ถ่ายรูปน้องนายครับ
นะโอเคครับ
เชิญครับ
ครับ โอเคครับบ้านไหนเนี่ย หนองแควอ่า ครับ หนาวเนาะ
นั่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาลงมาอ่ะ นี่บ้านไหนเนี่ย หนองแควนะโอเคครับตรงนี้เลยครับอ่ะ เอามามานี่ครอบครัวมาใกล้ๆผมหน่อย โอเค
ครับแล้วกลับมานั่งที่เดิมก่อนนะครับ
เดี๋ยวว่าน้องแควหมดเหรอ โอเคครับหน้าเหมือน อนุกูลเลยว่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ภาพนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตครับหนึ่ง สอง หนึ่งสอง